บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำ วัน ที่1เดือนตุลาคม ในหัวข้อเรื่อง ออกจากความมืด และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม อิสยาห์บทที่9ข้อที่2ถึง7นะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่9ข้อที่2ถึง7ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ชนชาติที่ดำเนินในความมืด จะได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่ บรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราช สว่างจะได้ส่องมาบนเขา พระองค์จะได้ทรงทวีชนในประชาชาตินั้นขึ้น พระองค์จะทรงเพิ่มความชื่นบานของเขา เขาทั้งหลายจะเปรมปรีต่อพระพักตร์พระองค์ ดังด้วยความชื่นบานเมื่อฤดูเกี่ยวเก็บ ดังคนเปรมปรีเมื่อเขาแบ่งของริบมานั้นแก่กันเพราะว่าแอกอันเป็นภาระของเขาก็ดี ไม้พรองที่ตีบ่าเขาก็ดี ไม้ตะบองของผู้บีบบังคับเขาก็ดี พระองค์จะทรงหักเสียอย่างในวันของคนมีเดียน เพราะรองเท้าทุกคู่ที่กระทืบไปอย่างสั่นสะเทือน และเสื้อคลุมทุกตัวที่เกลือกอยู่ในโลหิต จะถูกเผาเป็นเชื้อเพลิงใส่ไฟ ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครอง จะอยู่ที่บ่าของท่าน และท่านจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราช เพื่อการปกครองของท่านจะเพิ่มพูนยิ่งขึ้น และสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด เหนือพระที่นั่งของดาวิด และเหนือราชอาณาจักรของพระองค์ ที่จะสถาปนาไว้ และเชิดชูไว้ ด้วยความยุติธรรม และด้วยความชอบธรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนนิรันดร์กาล ความกระตือรือร้นของพระเจ้าจอมโยธาจะกระทำการนี้ คุณผู้ฟังครับ กษัตริย์อาหัสแห่งยูดาห์ถูกกดดันจากซีเรีย และอิสราเอลซึ่งเป็นพันธมิตรกันจึงหันไปขอความช่วยเหลือจากอัสซีเรีย พระเจ้าตรัสกับอาหัสว่าพระองค์จะทรงใช้อัสซีเรียมาปราบปรามอิสราเอลและซีเรียนะครับและเนื่องจากความไม่สัตย์ซื่อของอาหัสยูดาห์ก็จะถูกลงโทษเช่นเดียวกัน การลงโทษจะรุนแรงมากจนคนอิสราเอลจะถูกผลักไสเข้าไปในความมืดทึบ แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่า จะมีการปลดปล่อยและการรื้อฟื้น โดยเริ่มจากแคว้นเซบูลุน และแคว้นนัฟทาลี ซึ่งเป็นดินแดนตอนเหนือสุดของอาณาจักรอิสราเอลที่ถูกทำลายล้างโดยพวกอัสซีเรีย อิสยาห์พยากรณ์ไว้ว่าเมื่อพระเมสสิยาประสูติ ชนชาติที่ดำเนินในความมืด จะได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่ คุณผู้ฟังครับ700 ปีต่อมาพระเยซูทรงทำให้คำพยากรณ์นี้เป็นจริง เมื่อพระองค์เริ่มปฏิบัติพระราชกิจในภูมิภาคนั้น พระคริสต์ผู้เป็นความสว่างอันยิ่งใหญ่ ทรงเรียกเราให้ติดตามพระองค์ พระองค์ทรงตรัสว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามา จะไม่เดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต คุณผู้ฟังครับ เรือลากจูงล่มห่างจากชายฝั่งไนจีเรียไป 20 ไมล์ โดยพลิกคว่ำขณะจมลงสู่ก้นทะเล ลูกเรือ 11 คนจมน้ำเสียชีวิตนะครับแต่แฮร์ริสันโอเคเน่ พ่อครัวประจำเรือเจอโพรงอากาศแล้วก็รออยู่ที่นั่น เขามีโค้กเพียงขวดเดียวเป็นเสบียง ไฟฉายทั้งสองอันของเขาก็ดับลง หลัง 24 ชั่วโมงแรก เป็นเวลา3 วันอันน่าสะพรึงกลัวที่โอเคเน่ ต้องติดอยู่ในความมืดมิดที่ก้นมหาสมุทรเพียงลำพัง เขาเริ่มที่จะหมดหวังตอนทีมนักดำน้ำที่ปฏิบัติภารกิจเก็บกู้ร่างมาพบเขานั่งขดตัวสั่นเทาอยู่ลึกเข้าไปในตัวเรือ คุณผู้ฟังครับ ภาพของโอเคเน่ที่อยู่ลำพังในความมืด เป็นเวลา 60 ชั่วโมงนั้น ชวนสั่นประสาทนะครับเขาบอกกับนักข่าวว่าเขายังคงฝันร้ายจากประสบการณ์สะเทือนขวัญครั้งนั้น คุณจินตนาการออกหรือไม่ว่าเขารู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นไฟฉายแรงสูงของนักดำน้ำที่สาดทะลุความมืดมิดเข้ามา ช่างเป็นความสุขความปิติยินดีและก็ความหวังนะครับ เช่นเดียวกันผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ได้พยากรณ์ล่วงหน้าไว้ว่าเมื่อพระเมสสิยาเสด็จมาชนชาติที่ดำเนินในความมืดทั้งสิ้นจะได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่ นะครับหากเราถูกปล่อยให้ใช้ชีวิตตามอำเภอใจ เราก็จะอาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราช แต่ในพระเยซู สว่างจะได้ส่องมา คุณผู้ฟังครับ พระคริสต์ทรงเป็นความสว่างของโลกและในพระองค์เราไม่ต้องกลัวความมืดอีกต่อไปเพราะเรามีความสว่างแห่งชีวิตเราอาจจะรู้สึกเหมือนติดกับดักหรือหมดหวังโดดเดี่ยวหรือท้อแท้ แต่พระเจ้าทรงนำข่าวดีมาให้พระเยซูทรงพาเราออกจากความมืด เข้าสู่ความสว่างอันอัศจรรย์ของพระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาลองคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า ความมืดที่คุณกำลังเผชิญอยู่คืออะไร และคุณต้องการให้พระเยซูเป็นแสงสว่างของคุณ และนำคุณออกมาจากความมืดนั้นอย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ชีวิตของข้าพระองค์ต้องการแสงสว่างของพระองค์ ขอทรงโปรดนำข้าพระองค์ออกจากที่มืดของข้าพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงานภารกิจมานาประจำวันผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฟหัวหมากกรุงเทพ10243เว็บไซต์ที่ www.thaiodb.org โทรศัพท์ 02 718 5166 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
จงส่องสว่างนำทางโลกที่มืดมน จิตใจสับสนชีวิตวกวนผู้คนหลงทาง บนโลกใบนี้ ไม่มีแสงไฟส่องทางหัวใจไร้แสงสว่างอ้างว้างชีวิตมืดมน จงส่องสว่างนำทางโลกที่มืดมิด ให้องค์พระคริสต์นำชีวิตคนพ้นความมืดมน ช่วยกันส่องแสงส่งใจให้ผู้ทุกข์ทน ชีวิตพ้นความมองมน นำคนจนถึงปลายทาง จง ลุกขึ้นส่องแสงดังไฟที่ร้อนแรงแสงจากใจไฟพระวิญญาณ ร่วมแรงร่วมใจเป็นแสงนำไปเพื่อส่องเห็นทาง ช่วยทุกชีวิตพ้นความมืดมิดหัวใจเบิกบานก้าวไปที่แสงสว่างส่องนำทางพ้นความมืดมัว จงส่องสว่างให้แสงไฟครองโลกนี้ นำทุกชีวิตมีความหวังใจในองค์พระเจ้า ด้วยแสงแห่งรัก พระคริสต์นำชีวิตเรา โลกนี้พ้นความทุกข์เศร้า พระเจ้านำชีวิตคน จง ลุกขึ้นส่องแสงดังไฟที่ร้อนแรงแสงจากใจไฟพระวิญญาณ ร่วมแรงร่วมใจเป็นแสงนำไปเพื่อส่องเห็นทาง ช่วยทุกชีวิตพ้นความมืดมิดหัวใจเบิกบานก้าวไปที่แสงสว่างส่องนำทางพ้นความมืดมัว จงส่องสว่างให้แสงไฟครองโลกนี้ นำทุกชีวิตมีความหวังใจในองค์พระเจ้า ด้วยแสงแห่งรัก พระคริสต์นำชีวิตเรา โลกนี้พ้นความทุกข์เศร้า พระเจ้านำชีวิตคน ด้วยแสงแห่งรัก พระคริสต์นำชีวิตเรา โลกนี้พ้นความทุกข์เศร้า พระเจ้านำชีวิตคน